ย ยิงแบบนี้แฟนคลับหลุยส์สกอตส่งเสียงหน่อยบอลมาทางเราแล้วหลุย โอ้
ให้เขาพักบ้างเถอะให้เขาเก็บเสียงไว้กรี๊ดก่อน
ครับ ครับผมตอนหลุยมาจริงเหรอ
ตอนหลุยมา
เออ
คชาอยากดูมานั่งนี่มาลูกมานั่งนี่
เอาละครับตอนนี้ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับราชวินิตบางเขน
บอกคชามานั่งตรงนี้ก็ได้
มูฮัมหมัดให้ออกไปทางขวาบรรพตให้ออกมาสวยมากให้มูฮัมหมัดยิงติดบล็อกครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะเรามีตะข่ายรักษาความปลอดภัย
ก็มีแค่นั้นแหละครับ
ครับผม
ถ้าหลุดออกไปหน่อยนึงก็หน้าเนอร์ก็ระวังแหกกันแล้วกัน
การดูกีฬามันตื่นเต้นตรงนี้เกือบจะสกัดเข้าประตูตัวเองครับหมายเลข12อานนท์ประสงค์ทอง เอาแล้วครับคืนหลังก็มายิงได้ติดบล็อก บูราลักษ์ลุยขึ้นมาบ้างครับยิงตัดยกข้ามมา
บอกมานั่งนี้ มานั่งสแตน
โอ้โหแม็กตามมาเล่นไม่ถึงครับ
วันนี้ คุณเด่นสั่งของราชวินิตยังไม่ได้เซฟเลย
คุณเอกซักบอกอยากพัก
เด็กน้อยยืนดูบอลอยู่คนเดียวอ่ะ
ที อัศวินจะจับพบยิงโอ้ย ลากเสาออกไปนิดเดียวครับบรรพตเพชรน้ำพึ่ง
แหล่ด้วยแหละดู
โอ้ไม่น่าพูด
ดูแหล่ดิ
แน่ว่าบรรพต ขอบรรพตสะอาดใจ
เพราะนี่ยิงได้ทุกจังหวะเหมือนกันนะ โอ้โหคู่นี้ก็ ยอดเยี่ยมครับ
อานันทวัฒน์ลุยมาอานันทวัฒน์สับขาหลอกให้บรรพตตั้งมาลูกนี้ให้กับพิทยากรซัดติดบล็อกอีกครับ กรรมการจากสมาคมครับวันนี้
สมาคมฟุตบอล
สมาคมเพาะกายครับ
เดี๋ยว มือสั่นมือสั่นมือสั่น
ตามมาเลย ครับไปทีครับติดบล็อกครับมูมันจิ้มมาจิ้มซ้ำทีเรียบร้อยครับ 4-0 ครับราชวินิตบางเขนทำได้เพิ่ม ครับ
ดูบอลอยู่ห้ามรบกวน
ขึ้นมาแล้วบูรารักษ์กระชากลากแล้วมายิงโอ้ย ยิงไปตรงแฟนคลับของคชาเลยนะฮะ
ยกมารู้งานแฟนคลับประชานี่พลังเยอะ
แต่ตอนนี้โอ้โห ยิ่งพลังเยอะอีก ก็คือราชวินิตบางเขนบรรพตครับยิงเข้าอีกแล้ว ลูกที่5แล้วครับบรรพตสะอาดใจ โอ้โห วันนี้ฟอร์มดีมากครับราชวินิตบางเขน